ที่สำนักสงฆ์ครับ มาดูคู่สำคัญวันนี้นะครับ เดชณัฐวุฒิลูกแม่น้ำสองสี กับบุญชนะเกียรติจันทอง แล้วก็มีก้องอีสาน เชฟแม็กมวยไทยยิมกับตะวันแดงอิงอุบล ยอดยาเขียวน้ำดื่มขั้นเทพวันนี้จะเจอกับ เพชรจันเทพวันนี้เลาะอีหลีชาแนล
ประสานงานครับขอบคุณด้วย
ผู้ฝึกสอนมวยไทยสมัครเล่น มวยไทยอาชีพด้วยนะครับ หนุ่มพรเทพเจนวิทย์ก่อสร้าง คนงงสามไม่มีนักมวยชกนะครับวันนี้ ไม่ได้มาเปลี่ยน
ถามยังเพชรออร่าคะ วันนี้แดงมีไหม1,000อนันตชัยก็วาง1,000สนใจเพิ่มไหมอีก500คู่ต่อไป บอกด้วยนะคะ หรือว่าเอาแค่500นะคะ ตอนนี้อนันตชัยสิทธิโยนี่มา1แก้วมณีอัตชัยนะครับ คู่ห้า คู่ห้า
ด้วยนะครับจะสนับสนุนคู่นี้อีกแล้ว คู่นี้ก็แจกเหมือนเดิมนะครับสจศรีของเราครับ ผมเคยอัดสปอร์ตให้อยู่นั่นเนี่ยสจศรีสจตลอดกาลนะครับ
แหวงเบอร์ไห้นะคะทางฝั่งมุมแดงขึ้นปอน้ำถอดมังกรน้ำเงินก็อาจารย์หนุ่ยเราเสือครับ คู่นี้มี 4,000 หมดคู่สำคัญก็ว่ากันที่5 ยกนะพี่น้องนะ
แดงนี่คุณพ่อมาเองเลยครับ นี่ท่าน
3 ยกรู้ผลครับ
โอ้โหคุณหมอคนนั้นนะ
มาเลยครับ แยกแยกเขียวแดงเพชรจันทราน้ำเงิน
ขอบคุณนะครับสจศรีสจเศรษฐีเงินหมื่นล้าน
3 ยกรู้ผล3 ยกรู้ผล
อ้าวใครกินใคร
ท่านสจศรีจะแจกอีกไหม ยังมีเหลืออีกไหมหลังจากที่เราประกาศไปแล้วนี่
คู่นี้เห็นบอกว่า3 ยกนะครับ มวยใหม่นะครับ3 ยกนะครับนี่ผู้เท่าขั้นเทพ คู่นี้รางวัลพิเศษ
1,000ค่าน้ำมันรถ
ไปกลับ 1,000 ขอบคุณสจศรีด้วย
โอ้ ยกสุดท้ายค่ะ เดชณัฐวุฒิเพชรเอก
เอาละครับสงครามสงบแล้วครับ มาต่อย3 ยกนะครับ
มาครับยกสุดท้ายครับช่างโจหนองผาเล็กครับ
ยก 3
ช่าง
ขอบคุณสจศรี
ดาวศึกเล็กกำแดงครับเป็นหนุ่ม
วันนี้ก็มามอบ
ไทยจังหวัด คู่สุดท้ายกับยกสุดท้ายรุ่นอาเด็กสมบูรณ์
อ้วน
เด็กที่เด็กโมเก้ากับ
อ้าว
วาชินีน้องเดิม
อ้วนไหมไม่ให้บอกว่าอ้วน